สวัสดียามเย็นครับผม
สวัสดียามอีกแล้ว
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน เพิ่งจะเข้ามาถึงหน้างานครับ โอ้ โอ้ถนนยังสูงเลย สบายแข็งโป๊ก เข้าไปดูหน้างานกันหน่อย เพิ่งเดินทางมาจากบ้านกรวดครับ โอ้โห ถนนยังเป็นคลื่นอยู่นะครับ ยังไม่ดีเท่าไหร่ เอ๊ะทำไมไม่พากันยกไอ้นั้นออกฮะ ทางลมไหม
ไว้สูง
โอ้โห โอ้ ทำไมกั้นพักน้ำไว้เยอะจังเลย
ไปดังข้อดีกว่า
อืม โอ้เดี๋ยวลงไปดูหน่อยสิ
ชั้นสองอะไรพี่คุณเกษตรศาสตร์
ในทางขึ้นตัวนี้วะ โอ้ทำทางขึ้นไว้แล้ว โอ้ย โอ้ อ๋อเจาะหลุมไว้ดูดน้ำแล้วครับ ตรงนี้เอง หลุมไว้ดูดน้ำ นี่ครับอยู่ตรงนี้เลย ดูดใส่ นาข้าวพอดีเลย นี่ ใสปิ้งเลย โอ้ จานชูทำทางเรียบร้อย สรุปแล้วเอาเจ้าสมพงษ์มาทำอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ เจ้าสมพงษ์มาไม่มีความหมายแล้ว ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยครับเจ้าสมพงษ์ เจ้าสมพงษ์ได้ตักหรือยังนี่ เอ๊ะตรงนี้เทเตลิดไหมนี่เดี๋ยวมาดู คลองไส้ไก่ก่อน ไหนไปไหนกันหมดล่ะ โอ้ยคลองไส้ไก่ พอดีเป๊ะเลย โอ้เฉียดนี้พอดีเลย นี่เข้าตรงนี้ อุ้ยทำไมมันใหญ่แท้มันแม่นบ่นี่สามเมตรห้าสิบนี่ หนึ่ง สองสาม เออมันก็ใช่นี่วะ ทำไมมันดูใหญ่ๆแท้ ฮะ ไมโครนะ ใส่ ฮะ ใส่ ใส่ไปสี่ ใส่ไปหกถัง อืม โอ้โห เอ้ยนายลุมกนงครกเขาอยู่ไหน ฮะ ไหนอยู่ตรงไหน ตรงนี้บ่
ยกเลิกจ้ะ
ฮะ
นี่เตรของตรง
ลุมขนมครกนะ ตรงนี้ ลุมขนมครกทองคำ ตรงนี้เลย
ไอ้นู้นไอ้ตรงนั้น แกไม่ได้วัดให้ตอนแรกขุดเจริญ
นี่
ก็เลย แกมันกระนงอยู่ เธออยู่
อ๋ออันนี้คลองเล็ก
ไม่ ตัวนี้มันจะเป็นคณาเล็ก คณา คณาตรงนี้
อ๋อ
นู่นเขตคณากี่พะเนาะ หลักแดง
คันนา เอาแล้วไหนคลองอยู่ทางไหน คลองทางนี้ไอ้ตัดไปเนี่ย
คลอง เนี่ย ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ ไปนี่ อันนี้เป็นคันนาอันนี้เป็นนาเนาะ นี่เป็นนา
คิดว่าเอาตะโกนไหม
อันนี้เป็นคู ไปนี่ เดี๋ยว พรุ่งนี้ได้ขุดแน่พรุ่งนี้
อันนี้ อันนี้จีหนึ่งห้า ก็ตะพักนะเนาะ
ฮะ
ตะพักโค้งเลย
บอ
แล้วก็ตะพักโค้ง แล้วก็ตะพักโค้ง ตัวนี้จะเป็นขนมครก
อ๋อมีแต่ผักหมดเลย
ครับ ตะพักสามทาง ถ้ามันเป็นถ้าไม่ทำตะพักมันก็ไม่มีครกขนมครก
อืม
ดาวลาวอ่ะ
ฮะ ถ้าฟรีดาว
สีดาว
อืม
ยังบะวางไว้ดิ
เด้งจะมือฉัน แต่ตั้งใจหนึ่งก็ถ้าฟรีดาวเอง
ฟรีดาวก็คือรับเอาเลย
เออพี่ข่าวแล้วดิ
หน่อย
ดิ
รับเอารถมาขับเลย
แล้วดูเลิกดูยามก่อน เครื่องสูบเดียวเด้อบอกแล้ว ร้อยสี่สิบอะ
ขวา
แรงม้า เดิมเดิม
ไอ้ไอ้บอยไปไหน
เดิมหมดเลย เมื่อกี้เราไปไหนเมื่อกี้ที่สวนกับมันอยู่
ไม่รู้ นู่นไปจอดอยู่นู่นขับรถออกไป
มันร้อนมั้ง นั่นแหละ อยู่ที่
โอ้ดิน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 ข้างล่างเทตรงไหนบ้างนี่
ไม่มีเขาไม่ดูแบบเดิม
ดินข้างล่าง
เครื่องแบบดีกว่าคันนี้อีก โปรโมชั่นก็มีอยู่ น้ำมันเต็มถัง
ฮะ ชูดินข้างล่างให้เทตรงไหนบ้าง
เจอตัวนี้อีกแล้ว
ดินข้างล่าง แล้วแต่เราเอาฟางแทนเอาพี่
เทแม่งบนนี่แหละ
ถ้าเอาสูงเอาเฉพาะความสูงปุ๊บถ้ามันเหลือยังไงก็ เทข้าง นาน
เคยเจอรถมันไหนคือเข้าได้ไหมล่ะ
เข้ามานี่เข้าได้
มันต้องปาดทางให้เรียบกว่านี้หน่อยทางเข้ามันโค้งก็ไม่ได้กันนะ มันใจเป็นมือเลย
เขาเพื่อรถกระบะเราได้ทำไมเพื่อรถใหญ่
เออ
อะ
เอาเห็นบางคนซาวอยู่ไม่ใช่ป่ะเมื่อกี้
โอ้ความมุมตัวนี้จริงไหม
ฮะ
โอ้โม
บอมนา
ผมรวย
ไปนั่นบอก ผู้หญิงสองคนนั้นนะ เอาไปเมื่อกี้ก็บีบแต่แซวอยู่
เอ้ยบางคนซาวเพิ่งอยู่เมื่อกี้ไปเมื่อกี้ป่ะ
ไปเมื่อกี้พี่
เออว่ามองไม่เห็นตูดรถอยู่
ยังไว้บอยบอก
บางคนซาว
นอนไหนเมื่อคืนนอนรถพี่พัดลมใหญ่นอนเย็นไหม
จี้มาไง
เออทำไมน้ำตรงนี้มันออกเร็วแท้
นอนในรถพี่ไหม
ฮะ
เสร็จเมื่อกี้คุณลำมาจอดอ่ะ
ไม่ไปถึงเมื่อคืนนะ แอร์พัดลมเย็นไหม
ฮะ
เอ้ยไม่เปิดเลย
แล้วทำไมฝั่งนู้นมันไม่ออกเนาะเนาะ
นั่นแหละแต่ตอนนี้มันเป็นมันเป็นอันนี้ดิเป็นลูกรังเลย
รถกูบอกพี่เอาครึ่ง ครึ่งคืนไปแล้วงั้นนะโทร
นี่นะ
เป็นกรวด
บอกเขาได้
อ๋อ โอ้น้ำ
แอร์ได้โดนแล้ว
ฟ้าสวยเลยใสเลย
รอ เอาวัน ดูดูเลขเอาเอารถ ดูขับนิ่งแบกล้ออะไรยังไงเพิ่งจะลงเขาเพิ่งจะลงเลย ที่เองจะเขาว่าที่พี่ไทยดูเจ้าที่ตัวเนี้ยเขาจะเปลี่ยนให้เข้าใจไหมที่จะแบบนั้นน่ะเขาจะเปลี่ยนแม็กให้
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เข้าใจ
ผมไม่รู้
ปัดรถต่อไป
เดินสล็อตด้วย
ได้รับแปดร้อย เน้นเนี่ยเพิ่ง ลงทุนร้อยหนึ่งดิ
ทุนร้อยหนึ่ง
ทงเติมไหมเองอะ
เดี๋ยวพี่เดินตัวนี้
เติมแล้ว
ถ้าไม่เข้าทีมเข้าทีม
ลอนหนึ่ง
แปดสิบ
บอลนี้วิ่งง่ายใช่ไหม
บาท
ง่ายโห
ฮะ
ง่ายโห
ติดกระบะดีไหม
ง่ายเลยเนาะ
แต่ให้ก็สูบ
ขึ้นได้คนละเที่ยวเอง
ให้อยู่ ก็เลยให้มา
ขึ้นได้ไหม
ไอ้ธงราดน้ำโห
นี่
ตึงมาลาอยู่
ไอ้ตรงอะไร
ไอ้ธงราดน้ำจะขึ้นเนี่ย
ไอ้ต้องบอกกลัวไม่ลื่น
ใครจะลงได้ทีนี้
อ๋อเรื่องฝุ่น
ก็มีแต่หนาว ก็เลยให้สูบ
เฮ้ยธงเอามาอยู่
ตึกสองใส่ไก่เสร็จ
บอยไม่ต้องเติมแล้วสองพันเนาะจะบอกนะ
ฮะ
แกบอกแกเติมสองพันเนาะวันนี้
หี
เอ้าแกบอกไปงั้นเองนะ
พี่ให้เงินไปสี่ร้อยเอง
เอาเงินแกด้วยมั้งไม่รู้
จริงป่ะ
เห็นมันว่าเห็นแกบอกงั้นน่ะ เติมหนึ่งสองพันเลยใช่ครับ
เงินต้องเกเลยนะ
<laughs> โอ
เอาไป้ทำอะไรหมดน้ำมันเลย
ปันเอโนปันเอโนนทวันเหรอ วิ่งกับธงสองคัน
เอเอเอคือก็เย็นจะรับ
เอาไม่มีพวกหมู
เราไม่ได้ โอ้แรงเต้น
เติมน้ำมันครับ น้ำมันก็แพง
เออได้มาม่าก็ไปเลยเนาะ
ใช้ บี สิบ เลยวันนี้ผม เติมสลับเอาแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ะไม่เอา
บี สิบบี เจ็ด
นุนุ เอ๊ะเอาว่ามัน เนี่ยนะ
บอกนี่มาที่สรามนะ มาที่สรามเนี่ย
แล้วถ้าจ้ากี่อ้อยเฮ้ยเนาะ
ไม่เลย
มันใหญ่
เอาติดรถไปนู่นเลย
ไม่ได้โทร
ฮะ
เอารถไปนู่นเลย
ไปทางนู้นแล้ว
พี่เคี้ยวไปเองมา
ฮะ
ฮะไปอาบน้ำเลยพี่น่ะ อาบหน้าบ้านหน้าบ้านเขาอะ
ไหน
นอนก็ได้
นะปิดไฟให้ครับ
หมดยังนี่ เหลือกิโลหนึ่งบ่
นอนนี่บอก
นอนนี่แหละ
เก็บเสื้อผ้าไปแล้ว
พรุ่งนี้ค่อยกลับ ฮะ
วันกิโลหนึ่ง เอ้ นี่น้ำมันเรือแค่นี้เอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ขุดคลองไส้ไก่ครับ เจ้าสมพงษ์ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม คืนนี้ผมนอนนี่ครับ เรามาดูว่าองค์ไหนจะเข้าครับคืนนี้ เราชมได้เลย เฮ้ย เอ็งมาจากไหนนี่ ฮะ มาจากไหน ขี่รถเล่น โอ้ขี่รถเล่นเพื่อน นี่ซูเปอร์เกตเข้ามาได้ไหมเนาะนั่นนะ ใส่ต้องจอดนอนนู่นเลยครับ หรือไม่ก็ถอย ถอยเข้ามาจอดข้างในตรงนี้ เนี่ย เออใช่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  ถอยให้ให้เอาหัวมันพ้น ให้หัวมันไม่ให้มันจอดข้างถนนไง อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม